หลังจากที่ประชุมสภาผู้แทนรัษฎรนะครับมีมติโหวตเลือกให้คุณอุงอิงเป็นนายกร,รัฐมนตรีด้วยเสียงที่ท่วมท้นนะครับก็มีถือว่าผิดคาดอะไรหลังจากนี้เข้าสู่กระบวนการตามขั้นตอนแล้วคนไทยก็จะได้เห็นกันนะครับว่าจะมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีปิดสวิตสามปอไปพร้อมกันเนี่ยนะครับกี่มงอ่านะครับคือเป็นนายกอายุน้อยที่มาที่ไปเนี่ยนะครับ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะเพราะนั้นเนี่ยสิ่งเดียวที่จะพิสูจน์ตัวตนรบข้อคอรหาก็คือผลงานล้วนๆแล้วผลงานนั้นจะส่งผลต่อคะแนนความนิยมของพรรคเพื่อไทยของรัฐบาลชุดนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าและตระกูลชินวัตรอ,อมันมันหลมันเดิมพันหลายดอกอะ่ะท้าทายเลยอะ่ะทำให้ได้นะ ทุกคนก็จะเอาใจช่วยเพราะว่าถ้าทําได้จริงเนี่ยนะครับความสาเร็จมันก็จะเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเอาว่าทําให้คนไทยมีกินมีใช้เนี่ยก็สุดยอดแล้วนะแต่ถ้ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอีกเนี่ยถ้ามันไม่เกินจริงไปเนี่ยจะบอกว่าสุดยอดมากๆส่วนคลื่นใต้น้ําหรือว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยนะฮะมันต้องไปดูอาการความเคลื่อนไหวจากคนวงในคนระดับมีชื่อเสียงคนวงในหนึ่งในนั้นเนี่ย คือก่อนหน้านี้คุณอุงอิงกับครอบครัวอยู่บำรุงเนี่ยนะครับหรือพรรคเพื่อไทยกับครอบครัวอยู่บำรุงเนี่ยชัดเจนนะครับว่ามีปัญหากันแน่นอนต้องมีอะไรกันสักอย่างคุณเฉลิมท้ายขับออกจากพรรคแต่ก็ยังไม่ขับส่วนคุณวันนั้นก็ลาออกมาละลูกชายคุณเฉลิมนะก็ไปสมัครเป็นสมาชิกพกรรคพลังประชารัฐอนะไปซบวันวันอยู่บำรุงอยู่กับลุงป้อมแล้วแกโพสต์อันนี้ฮะภายหลังจากที่สภาโหวตให้คุณอุงอิงเป็นนอัฐมตรีเห็นไหมฮะแกโพสต์นี้ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะน่าสนใจแกใช้คำว่าก้าอี้ดนตรีเริ่มแล้วก็มีอีโมจิสติ๊กเกอร์คิดก้าอี้ดนตรีเริ่มก้าอี้ดนตรีเริ่มน่าคิดไหมน่าคิดไหมหมายความว่ายัางไงฮะมันจะก้าอี้ดนตรีเริ่มหลังจากนี้มันจะมีเท่าอี้ดนตรีมันต้องไหลไปเรื่อ,อยๆไงมันจะไม่จบนะฮะ หลายคนบอกว่าน้าจะจบนะอยู่ที่คุณลุงอิงนี่แหละคุณวันอยู่บำรุงก็บอกอีกนะครับว่าตอนนี้มีห้ากมีห้ากยิ่งกว่าสามกอีกเออคุณวันอยู่บำรุงถ้าแกโพสต์ออกมาแบบนี้มันก็มันก็ชวนให้นึกนะมันก็ชวนให้คิดนะเพราะว่าต้องเป็นคนในวงในอยู่แล้วนะเขาคุกอยู่ในวงการทางการเมืองอยู่กับพักเนะี่ยมานานหลายปีถ้าจะว่าพูดถึงเรื่องอื่นผมว่าคงไม่ใช่นะ่าจะเป็นการพูดถึงเรื่องการเมืองที่นี้เรากลับมาที่เก้าอี้ของคุณอุงอิง หลายฝ่ายก็วิเคราะห์กันว่าก,ก็ก็น่าจะจบพ่เก้าอี้ตัวนี้แล้วก็อยู่ยาวนะอยู่ยาวบางคนบอกว่าครบบเทอมนะดีไม่ดีจะต่ออีกสมัยหนึ่งในสมัยหน้าหรือบางคนบอกว่าอาจจะเกมสั้นก็ได้โอ้โหการเมืองไทยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะอยู่สั้นอยู่ยาวมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีปิดสวิตช์สามปอตอนนี้เหลือปอเดียวกี่โมง หากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุนแหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสน,สนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลนย์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook อีซียูคนนอร์มอลยูคนหรือว่าอ mm ีซี่นิวก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3แล้วนะครับ3ปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมู มี10ชุดมี10ชิ้นนะฮะในนี้ห็นไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับเนี่ยฮะแหนมยุคคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็ได้หมดเลยนะฮะเนี่ยครับจะเอาไปกินสดสดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไข่นะฮะเนี่ยสูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150าบาทขายมา3ปี ถ้าข้ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับมันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมพก็สนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในอ่กล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ยอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ2องอ่บาทหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด Normal Easy ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไส้อัวนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีละน่าจะไล่กับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนะี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไส้อัวเนี่ยขายทุกวันนะครับปีนึงไงหยุดไม่กี่วันนะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวัน คนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลาย10คนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนักข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ พูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไง<ๆ>ก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคานะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อัว่วเป็นหมูนะครับเป็นหมูคุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ย ได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคนหรือว่านอร์มอลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้220บาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูปเปอร์เนี่ยสองอันเนี่ยซูปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนม ยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกอะใช่ยังงี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อะคุณผู้ชมนี่งอไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําทรงทาสั่งทําทรง,งสังส่งทําทรงมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่หมแล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับมีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทําให้มันเยอะขึ้นอ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้น เรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3ปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะ น้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละ120บาทชุดละร2 0ยบาทนะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมี2น้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาราทําสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลาราแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเมื่อไปให้ชุดหนึ่งร้อบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียงนะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณเนี้ยนะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับ นะอันนี้แค่หมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านน้าพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรมองเหนือหมดผมไม่คนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อกซ์กล่องข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับ เนี่ยฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ้ำนะพริกมี2แบบนะแมงดากับปลาระราแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมก็ไปให้นะครับชุดละ120บาทนะครับมาต่อกันที่แกงังเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ยเป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมมีกินมาตั้งแต่เด็กๆติดมาก นะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีนใ้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วนั้นก็ไปแช่ฟรีดแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตํำรับเลย ของบ้านผมอะนะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเ็าจะขึ้นชื่อว่าทําแกงเลยอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทําแกงเลยกล่องละร้อยบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่าก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับ นะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีหลายอย่างนะแต่ว่าหลังค่อยเอามาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงานี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียสผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อย ไม่เช่นั้นคงไม่อยู่มาเป็น3ปีนะฮะขายผมย้ำนะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจําพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออกไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณียน์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่น นะตอนนี้เราเป็นอัน e อิชซยุคนเป็นอันดับหนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ